สวัสดีค่ะ พบกับงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่บูธนิสสัน ตอนนี้นะคะ ปุ้ยอยู่กับนิสสันนาวาร่าโปรทูค่ะ พบกับข้อเสนอพิเศษนะคะ เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะเลือกผ่อนเป็น เก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Nissan Kicks e-Power ค่ะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ เดือน รับประกันตัวรถนาน ห้า ปีค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Almera เอ็ม วาย ยี่สิบสอง ค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หนึ่งจุดสองเก้า หรือจะเลือกผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Nissan Terra ค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสามเก้า พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ เลือก Nissan Kicks เลือก Nissan Terra Nissan Almera เลือก Nissan Navara เจอกันที่บูธนิสสันนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย